ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาหน้าที่พลเมืองกับครูเกมคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยที่หนึ่งมีชื่อเรื่องว่าความเป็นไทย ในเรื่องของความเป็นไทยนี้เราจะแบ่งหน่วยย่อยออกเป็น สามหน่วยย่อยนะคะนั่นก็คือเรื่องแรกเรื่องมารยาทไทย เรื่องที่สองความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการเสียสละ เรื่องที่สามขนบธรรมเนียมประเพณี ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย ว่าด้วยเรื่องของความเป็นไทยแล้วเนี่ยความเป็นไทยสะท้อนให้เห็นมาจากการมีจรรยามารยาทที่งดงาม สุภาพอ่อนน้อม ปฏิบัติต่อกันด้วยอัธยาศัยไมตรี เหมาะสมกับบุคคล โอกาส และกาลเทศะ นอกจากนี้ยังมีขนบธรรมเนียม ประเพณี ศิลปวัฒนธรรม ที่ทรงคุณค่า ซึ่งสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น แสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ไทยที่ควรหวงแหน ดังนั้นในฐานะเยาวชนไทยควรมีความภาคภูมิใจ ร่วมกันสืบทอดและอนุรักษ์สิ่งที่ดีงามเหล่านั้น ให้อยู่คู่สังคมไทยได้ตราบนานเท่านานสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องแรกของเรานั้นคือเรื่องมารยาทไทย มารยาทไทยคือการปฏิบัติที่แสดงความเป็นไทยอันงดงาม ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาในสังคมไทย ไปลามาไหว้ นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่าไปลามาไหว้ คุณครูอยากให้นักเรียนแยกประโยคนี้ออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกไปลา ส่วนที่สองมาไหว้ ไปลาหมายถึงก่อนที่นักเรียนจะไปไหน ให้นักเรียนบอกลาก่อน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนกำลังจะออกจากบ้าน ให้นักเรียนกล่าวลาพ่อแม่โดยการสวัสดีค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะคุณแม่ หรือสวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่เป็นต้น ส่วนที่สองมาไหว้ เมื่อนักเรียนมาจากที่อื่น พบเห็นคุณพ่อคุณแม่ หรือครูบาอาจารย์ต่างๆ ให้นักเรียน สวัสดีหรือไหว้ท่านเป็นการกล่าวทักทาย เป็นการทักทายเบื้องต้นนะคะ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ เป็นการแสดงความเคารพด้วยการไหว้ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน และนำไปสู่มิตรภาพที่ดีต่อกัน ดังนั้นจึงต้องปฏิบัติด้วยความเคารพอย่างแท้จริง การไหว้ประกอบด้วยสองกิริยาค่ะ กิริยาแรก เรียกว่าการประนมมือหรืออัญชลี ประนมมือเล็กน้อย ให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกันเสมอกัน แนบระหว่างอก ปลายนิ้วเฉียงพอประมาณ แขนแนบลำตัวไม่กางศอก ทั้งชายและหญิงปฏิบัติเหมือนกัน กิริยาที่สองเรียกว่า วันทา คือการประนมมือ ยกมือทั้งสองขึ้นจรดใบหน้า แสดงความเคารพ ซึ่งแบ่งได้สามระดับตามบุคคลค่ะ การไหว้แบบไทยแบ่งตามระดับของแต่ละบุคคลดังนี้ การไหว้พระสงฆ์ การไหว้พระสงฆ์โดยการให้นักเรียนยืนตรง ประนมมือ ค่อมศีรษะ และค่อมตัวลง นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วนะคะ ปลายนิ้วชี้แนบบนหน้าผาก เหมือนในรูปเลยนะคะ ต่อไปคือการไหว้ผู้มี พระคุณและผู้อาวุโส การไหว้ผู้มีพระคุณผู้อาวุโส ให้นักเรียนยืนตรง ประนมมือไหว้ ค่อมตัวลง น้อยกว่าการไหว้พระ นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว การไหว้บุคคลทั่วไป การไหว้บุคคลทั่วไป การไหว้ผู้ที่เรานับถือให้นักเรียนยืนตรง ประนมมือไหว้ โค้งตัวเล็กน้อย นิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง หรือการไหว้ผู้ที่มีอายุเท่ากันหรือเพื่อนกัน ให้นักเรียนประนมมือไหว้ ยืนตรง ไม่ต้องค่อมศีรษะ อันที่สี่คือการรับไหว้ การรับไหว้นะคะให้นักเรียนยืนตรง พนมมือ กระพุ่มมือเล็กน้อย ให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างชิดกัน ฝ่ามือประกบกันเสมอ แนบระหว่างอก ปลายนิ้วเฉียง ก้มศีรษะลงเล็กน้อย สำหรับบทเรียนในวันนี้เรื่องมารยาทไทยในการไหว้นะคะ คุณครูจะสรุปสั้นๆให้เลย การไหว้นั้นมีสามระดับ ระดับแรกคือไหว้พระสงฆ์ ระดับที่สองคือ การไหว้ผู้อาวุโสหรือ ผู้มีพระคุณ ระดับที่สามการไหว้บุคคลเดียวกัน และอันที่สี่ คือการรับไหว้ ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือนักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์การแสดงความเคารพด้วยการไหว้อย่างไรบ้าง อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดและมาส่งครูในวันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ